วันนี้สี่สาว Blackpink จะแสดงเพลง Love Sick Girl เป็นภาษาญี่ปุ่นครั้งแรก และก็ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็นสี่สาว Blackpink บน stage ก็ไปดูกันเลยครับว่าพวกเธอจะน่ารักกันขนาดไหน สวัสดีครับทุกคนก็ก่อนจะไปดูกันเนี่ยวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาอัปเดตตารางงานของ YG ก่อนเนาะเอาแบบที่น่าจะเป็นไปได้นะครับยังไง YG ก็ยังไม่มายืนยัน ก็อย่างที่แอดมินเคยบอกไปนะครับปลายปีนี้ YG น่าจะตัดวง Big Bang ออกไปก่อน ซึ่งศิลปินที่เหลือในปลายปีนี้นะครับก็ยังคงเหลือลิซ่าแล้วก็วง Treasure แล้วก็วง Blackpink และสุดท้ายนะครับที่ยังคงมีลุ้นก็คือ YG New Girl Group ซึ่งสำหรับ Girl Group วงใหม่ของ YG เนี่ยวันนี้ก็มีข่าวออกมาอีกแล้วนะครับว่า YG Entertainment นั้นกำลังจะเปิดตัวเดบิวต์ YG New Girl Group นะครับหลังจากเดบิวต์ Blackpink มา 5 ปี ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตานะครับเพราะว่า YG ไม่ได้เดบิวต์ Girl Group ง่ายๆ แม้จะยังไม่ทราบรายละเอียดต่างๆนะครับแต่มีข่าวลือว่า YG นั้นได้ลงจดทะเบียนชื่อ Baby Monster ไปแล้ว ซึ่งลงชื่อนะครับไว้เป็นทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาเกาหลีเลย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับยังคงเป็นข่าวลือเพราะว่า YG ยังไม่มายืนยัน ประมาณที่บอกมาเมื่อกี้นะครับ plan ของ YG ในช่วงปลายปี ซึ่งจากทุกวงเนี่ยเหลือเวลาแค่ 4 เดือนนิดๆนะครับและยังคงไม่ปักวันวงไหนสักวงเลยแม้แต่โซโล่ของลิซ่าที่คาดเดาว่าเพลงใหม่ของเธอนั้นจะมีถึง 2 MV จบลงไปกับ plan ตารางงานคร่าวๆของ YG ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ มาต่อกันที่วันนี้ที่สี่สาว Blackpink มีขึ้น stage โปรโมทเพลง Love Sick Girl เวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับเป็นครั้งแรก และเราเหล่า BLINK นะครับยังได้เห็นชุดใหม่ๆของสี่สาว Blackpink ด้วย และนี่นะครับก็คือลุคของสาวๆในวันนี้ เรียกได้ว่าชุดทุกคนน่ารักเหมาะกับการโปรโมทเพลงเวอร์ชันญี่ปุ่นมากเลย และก็แน่นอนคลังวิกของ YG ไม่เคยทำให้ BLINK ผิดหวัง จะสนว่าผมสั้นผมยาวหรือสีอะไรทำไมในเมื่อมีวิกของ YG ก็ใช้ได้คุ้มกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะลิซ่า วันนี้เนี่ยได้จัดผมสีดำยาวที่หลายคนชอบนะครับมาให้ ถือว่าผมสีดำยาวนั้นเหมาะกับลิซ่ามากๆเลย ดูสวยแล้วก็น่ารักไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของสมาชิกคนอื่นนั้นคงไม่มีใครใส่วิกของ YG ใช่ไหมแอดมินว่าน่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่ายังดูไม่แตกต่างจากเดิมกันทุกคน ซึ่งพวกเธอทุกคนทั้ง 4 คนนะครับก็ได้บอกว่าพวกเรานั้นไม่ได้มารายการ Music Station กันนานแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนมาสนุกไปด้วยกันนะ และในตอนสุดท้าย stage การโปรโมทเพลง Love Sick Girl เวอร์ชันญี่ปุ่นครั้งแรก ก็ได้ทำการจบเสร็จสิ้นลงไปอย่างสวยงามนะครับ ก็หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับจะเห็น Blackpink บนเวทีในฐานะนักร้องบ่อยๆ แต่ว่าในช่วงนี้น่าจะยังคงต้องรอกันไปก่อน ไปรอรุ้นช่วงเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนนะครับว่าจะได้กลับมาเป็นนักร้องกันหรือเปล่า โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้แอดมินยังคงยืนยันนะครับว่าชอบวิกของ YG มาก สามารถเสกลุคต่างๆของสาวๆให้เราเห็นได้นะครับ ก็เห็น BLINK บางคนเริ่มแซวแล้วว่าในโซโล่ของลิซ่าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนวิกทุกฉากเลยก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ